สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้มาพ้อก้อยอีกแล้วจ้ามื้อนี้จะพาไป พาฝรั่งน้อยไปเล่นเกาะน้อยน้อยของเดนมาร์กเนาะบ่ได้เอารถไปจ้ามาท่าขึ้นเรือเนาะเกาะอยู่ฝั่งตรงนั้นเดี๋ยวจะ กลับกล้องให้เบิ่งนะจ้า จ้าทุกคนนี่ท่าเรือ
Kommer nu derovre.
เกาะฝั่งตรงนั้นเกาะน้อยน้อยจ้าใช้เวลาบ่ถึงสิบนาที อั่น ในการได้นั่งเรือเนาะ ไป เกาะน้อยน้อยสามารถเอารถไปได้อยู่จ้าแต่ว่าหั้นพวกก้อยบ่ได้เอาไปเนาะไป ย่างเล่น
Jeg vil bare have slik
หม้องท่า นะ
Næste gang jeg så
เกาะฝั่งตรงนั้น นะ เป็นท่าเรือเนาะคนเขาจอดเรือ
Mor, må vi ikke bare få
จ้าทุกคนตรงนั้นน่ะรถที่เขาจอดอยู่นั่นคือผู้โดยสารที่เขาเอารถไปนำเนาะ สามารถเอารถไปได้จ้ะ ท่าเรือ เกาะ เรือกำลังจะเข้ามาจ้ะเมื่อกี้เห็น เห็นมีเรือเข้ามา
Ej, der kan komme færger i den.
จ้า ทุกคนเรือเข้ามาแล้ว
Nej, ikke færger i den færge. Der kan køre biler ind i. Se. Der er en bil derinde.
Kan alle bilen der holder der, kan lade med? Vi har ikke ret meget
Nej.
Øh, øh, jeg tror i hvert fald, det er maksimum punkt på det der er nu.
plads.
Jeg tror måske de to bagerste lukker.
จ้ะ
Måske.
อืมเรือลำบ่น้อเออลำบ่ใหญ่จ้ะทุก คน
Jamen, hvorfor har vi bare ikke kørt vores bil så?
เพราะว่าเดินทางบ่ไกล
Christian, det der.
Hvad?
นะ
What?
ฝรั่งน้อยตื่นเต้น <laughs> เข้ามา แล้วตอนนี้ก็อะไร มาแล้วจ้ะ โอ้ ไปละ ตั๋วยืนจ้ะ <laughs> มันบ่ได้ไกลเนาะใกล้ๆเดี๋ยวก็ฮอดแล้ว ไป นี่นี่อะไร มีคนตกปลาพร้อม ฝรั่งน้อย
Nu er lige også fire her. Ja. Ja, det er lige. seks fire. Ja. Husk at opdatere.
Lad den godt, vi er så langt.
Jamen, nu giver jeg lige farven igen, det der med. Kigger, kigger på den anden side, så kan du se, hvad det koster. Ja.
Hvor er det, det koster?
Ja, men ja, det ligger
จะฮอดแล้วจ้ะทุกคน ตรงนั้นก็ฮอดแล้วเนาะ
Ja.
บ่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำจ้ะทุกคน ใกล้ๆ
Ja. Nå. Det er nok et ordentligt køkken lige om lidt.
ถึงแล้วจ้ะทุกคน จ้ะ ลงแล้ว มีส่ำนี้จ้ะบ่ไกล แป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีนะจ้ะ ลงมาละก็มาย่างเล่นกัน
Det var jo ikke den køre bil herovre.
ไป Gå den vej. Gå.
Au.
Undskyld.
Er det ikke bare en lille ø, den her?
อืม จ้ะ
Vi er derovre. Wow, en lille båd.
จ้ะ จะพากันย่างไปหาหม้องไอ้นั่งกินข้าวนะจ้ะ ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงกัน ห่อข้าวมานำ น้ำใสๆเลย ตรงที่ลงมาเมื่อกี้เนาะ มื้อนี้อากาศก็บ่ถึงกับแดดดีนะจ๊ะ แต่ว่าก็บ่เย็นปานใดเนาะ จ้ะ เขามีของขายพร้อม ย่างไปพ้อลูกเขาไปนู่นละ มีหม้องให้นั่งจ้ะ คนน้อยเก่ง นั่งนี่นะจ๊ะ แต่ว่าบ่สิได้ไม้ไม้กัส
Mm, til den.
จ้ะ ห่อข้าวมากินขนมปัง เอ่อ ทาแฮมต่างๆนะจ๊ะ ง่ายๆ
Sodavand, Papi.
ม่วน
Har vi ikke engang mere smør? What? Så lidt smør her.
Ja, men det skal bare bruge Nikolaj, det er så meget smart, det skal ikke bruge alligevel.
Øhm, hvad er det her makrel? Ja, makrel.
แดดมาแล้วจ้ะทุกคน
Nå.
เดี๋ยวกินอิ่มแล้วเดี๋ยวจะพาย่างไปเมืองแล้วจ้ะ ย่างไปเมืองสิย่างได้ไกลบ่
Der er et glas, to glas,
แดดมาอุ่นจ้ะ ตอนนั้นแดดบด ก็
en glas, to glas,
เย็นๆแหน่เนาะ เพราะว่า ลม
tre glas, fire glas.
Det hedder sådan en.
อิ่มแล้วจ้ะทุกคนพากันย่าง ย่างย่างเที่ยวนำกันจ้ะ Kommer den der igen. ผักบุ้งฝรั่งจ้ะทุกคน แต่ว่าต้นเขาใหญ่แล้วเนาะ อันนี้ตำแยฝรั่งนะข้างล่างเนี่ยแซ่บขนาดนี้จ้ะจนถึกนะจ้ะทุกคนย่างมาพ้อโบสถ์โบสถ์น้อยๆของเกาะนะจ้ะ
Det kommer til det.
จ้ะทุกคน ข้ามาอินเมียหนูนี่ก็ไรย่างขึ้นจากไอ้ชายทะเลขึ้นมาจักหน่อยนะจ้ะเข้ามาในตัวไอ้เกาะเนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จ้ะ
Jeg kommer
นี่บ่รู้ว่าเขาจะปลูกอิหยังเขาปลูกแล้วบ่รู้ว่าเป็นต้นอิหยังจ้ะนำน่ะเป็นฝั่งทะเลที่ย่างขึ้นมาเนาะจ้ะทุกคนบ้านเพิ่นเนาะต้นไม้ดอกไม้กำลังออกดอกสวย
Og
ย่างมาเจอม้า จ้ะทุกคนม้าม้าหัวก็สงสัยเพิ่งจะคลอด
under luft ind. Masser af dyr, der er godt dyr derinde, ja.
ยังบ่ทันละโดนตัวน้อยน้อย
Skotsk højland, der går derinde. Kan I se det? En skotsk højland der og der.
วะ
Se. Stadig dyr derinde så.
เป็น ฟาร์ม
Prøv at se, nu kommer der en og kigger ud af vinduet.
<laughs> เอ้าไปสิเด้อ
Se der. Der er den.
<laughs> มีงัวมา เบิ่งพร้อม
Nikolaj, Nikolaj, Nikolaj.
งัวส่องข้างหลังต่างค่ะทุกคน <laughs> งัว
Den solne
งัวสกอตแลนด์พันธุ์สกอตแลนด์เนาะเห็นนั่นได้ยินเสียงคน
Det er over i
ย่างมาส่องเบิ่งพู้นสิ <laughs> เอ้า Kan du se dig Jakob? เห็นคนน้อย <laughs> งัวเห็นคนน้อยงัวสายพันธุ์สกอตแลนด์นะจ๊ะผม
Woo.
ผมรุงรัง <laughs> ปกหน้าปกตา
Woo.
จ้ะนี่ต้นเชอร์รี่เนาะต้นเชอร์รี่ออกดอกย่างธรรมชาติจ้ะบ่มีหยังหวือหวาเนาะเพราะว่ามันเป็นเกาะ
Eller det.
ย่างมาพ้อร้านไอติมจ้ะแวะกินไอติมกันแวะกินไอติมเข้ามาเล่นมีสนามเด็กเล่นจ้ะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นไอ้เป็น camping camping อันนั้นหม้องให้คนมา camping นะจ้ะ camping camping ไปล่ะพ่อเอ้ยพ่อฉันอ้ายกับน้อง
Jeg kan børnehaven.
มา <laughs> ย่างมาพ้อนี่จ้ะ
Tilbage igen, så Jakob kan prøve.
มันเป็นสถานที่แคมปิ้งเนาะซื้อบัตรเข้ามาเล่นได้จ้ะถึงเราบ่ได้มาพักเราก็เขาก็ขายบัตรให้เราเข้ามาสามารถเล่นได้จ้ะ
Du skal lade være. Jeg styrer.
ไปจ้ะเอ้อ <laughs>
Jeg vil også prøve igen.
Okay, Jakob.
อ้าวพ่อก็อยากลองแล้วบัดนี้ <laughs> จ้าทุกคนพาอั่น อั่นเด็กน้อยเล่นแล้วก็จะพากันย่างกลับแล้วเนาะย่างกลับไปท่าเรือหม้องที่ขึ้นเรือนะจ้ะเดี๋ยวจะพากันกลับแล้วเพราะว่าใกล้ฮอดเวลากลับแล้วมื้อนี้วันพฤหัสนะจ้ะมื้ออื่นวันศุกร์เฮ็ดงานมื้อนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ของเดนมาร์กจ้ะเป็นวันหยุดเนาะเป็น holiday ก็เลยพากันมาพาฝรั่งน้อยมาเที่ยว <laughs> กินน้ำ
Så må jeg også få sådan noget.
ย่างจูงมือกันย่างจูงมือกันคือแท้แน่จ้ะทุกคนจะมาท่าขึ้นเรือไปข้ามฝั่งไปอั่นฝั่งเนาะจ้ะขึ้นฝั่งตรงหั้นเนาะที่เห็นเป็นอันนั้นบ่ไกลใกล้ใกล้ไม่ถึงห้านาทีคือบอกไว้ตอนต้นคลิปนะจ๊ะลมแรงเดี๋ยวเรือก็มาแล้วจ้ะเขากำลังปล่อยเล่นรถขึ้นก่อนเนาะรถขึ้นแล้ว ขากลับคนหลายจ้ะ คนไอ้ที่ย่างแบบบ่เอารถมานำเนาะ หลาย กำลังนี่เขาเจ้ายืนท่าขึ้นเรือคือกัน ตอนมาคนบ่หลาย ขากลับคนหลาย
Løfter
จ้ะ เข้ามาแล้ว
hængte fast.
จะไปแล้ว
Så, jeg ved ikke, om du starter med mig. Nå, fint. Okay, det er godt. Har I haft en god tur? Ja, det har vi. Det var dejligt. Meget blæst. Hvor du har hotel herovre?
Nej, men der er færge derhjemme. Det det kan du godt. Skal du styre, eller skal jeg styre? Jeg. Okay, så holder du lige til, at jeg når at komme hjem, ikke? Kig i den her bog.
มีเด็กน้อยปวดขา <laughs> มีเด็กน้อยปวดขาไปนั่งจ้ะ เข้าฝั่งแล้วจ้ะ
Så kan vi lige kigge på Norge lidt tilbage. Jeg kan kigge herude på vinduet. Og morgenmad, Jacob. Der er vindue her. Se, vi skal have skumfidus med morgenmad. Vent lige, mor. Nej, noget af de her fire, du vil have på, så får du skumfidus på. Men nej, så skumfidus på. Rugbrød.
Så, Nikolaj Jacobsen, pas på, fordi nu kommer han ned
เข้าฝั่งแล้วจ้า
Nej, hør han. Han kan måske ikke på den. Please. Hvad er det for en færge, far? Ret ned! Og hvad hedder det for en færge, den?
Den her.
Nej, den der.
Det lave færge, tror jeg, der er.
Hvad, hvor går den hen?
จ้าทุกคนพวกก้อยก็ขึ้นฝั่งแล้วเนาะก็จะพากันกลับบ้านจ้าก้อยก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้เนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจนำนะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย